เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุบลราชธานีสำรวจข้อมูลของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่เข้าไม่ถึงสิทธิการช่วยเหลือจากรัฐบาลเงินเยียวยา 5,000 บาทนะคะมีอยู่ด้วยกันกว่า 3,000 คนค่ะเพื่อมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวละ 2,000 บาท โดยจะเน้นไปที่ผู้ว่างงานตกงานถูกเลิกจ้างแต่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มผู้ประกันตนหรือว่ากลุ่มประกันสังคมเป็นครอบครัวยากจนหรือเป็นครอบครัวกลุ่มเปราะบางมีเด็กคนพิการผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงอาศัยอยู่รวมกันนะคะเช่นเดียวกับเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาบุรีรัมย์เขต1รวมน้ำใจไปมอบไข่ไก่ข้าวสาร100ชุดค่ะให้กับทางเทศบาลเมืองบุรีรัมย์นำไปมอบแจกจ่ายช่วยเหลือประชาชนผู้ยากไร้กลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ในการบรรเทาความเดือดร้อนนะคะโดยให้ท้องถิ่นบริหารจัดการเพื่อความรวดเร็วและลดการสัมผัสกันป้องกันการแพร่ระบาดของโรคค่ะ